วันนี้เรามาทำเมนูโปรตีนจากไก่อร่อยๆ นี่ไก่เป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ นะวันนี้จะทำเมนูไก่นึ่ง ใส่ น้ำมันหอย อร่อยอร่อยน้ำมันหอยนี่ มีรสหวานในตัวด้วยนะ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกไทยนิดนึงไม่ไม่ต้องถึงกับพริกผงนะนี่พริกไทยก็พอ <laughs> แล้วก็ เป็น ซอสถั่วเหลืองนะคะ นี่เราใส่ไป คนให้เข้ากัน อันนี้จะเอาไปนึ่งพร้อมกับผัก อยู่ใน ลังถึงอันเดียวกันเลย จะได้อร่อยอร่อย บ้านเรานี้นึ่งกับผักค่ะเพราะว่าแต่ละคนฟันไม่ค่อยดีต้องนึ่งผักเละๆรอนึ่งเดี๋ยวไปเตรียมผักก่อน